วันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว
ประเทศนี้เป็นของใครของพวกเราประชาชนอุดมการณ์เราคือทำให้ไทยพ้นจากวังวนเสรีภาพเสมอภาคพาราดอนภาคกับทุกคนหยุดอำนาจที่ผูกขาดไว้กับคนไม่กี่คนสามนิ้วที่เราชูเป็นตัวแทนสัญลักษณ์นิ้วกลางชี้นำให้โลกได้รู้ประจักษ์ปฏิรูปทุกระบอบตั้งแต่บ้านโรงเรียนวัดจนถึงวัดของเราประชาชนจะชนะ
ผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง นี่คือประชาชนคือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกันไม่เคยจะเกรงกลัวมีแค่มือก็จะชูขึ้นสุดฟ้านี่ไงประชาชนนับล้านคนบนถนนไกลสุดตาทุกคนจะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้วนี่คือประชาชน ไม่เคยจะเกรงกลัว นี่ไงประชาชน ทุกคนจะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว
ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ในส่วนของพรรคประชาชนนะครับก็จะมาแถลงนะครับหลังจากที่ ได้จบการเลือกตั้งไปนะครับในวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับหลักๆคงจะมีอยู่สักประมาณ สามสี่ ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับทางพรรคประชาชนนะครับขอเรียกร้องนะครับให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับสั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกจังหวัดนะครับเปิดเผยรายงานผลนับคะแนนเลือกตั้งหน้าหน่วยนะครับหรือแบบสส ห้าทับสิบแปดนะครับทางเว็บไซต์ของสำนักงานจังหวัดนะครับหรือเว็บไซต์ของทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางผู้สมัครนะครับทั้งสี่ร้อยเขตนะครับ กำลังติดตามในส่วนของผลนับคะแนนอยู่นะครับว่ามันถูกต้องและตรงตามที่ได้มีการประกาศผลสำหรับการเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศขณะนี้ก็ได้มีการติดตามนะครับผลคะแนนของทางผู้สมัครอยู่นะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับจึงขอเรียกร้องนะครับให้ทางคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับได้สั่งการไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกจังหวัดนะครับให้มีการเปิดเผยแบบสสห้าทับสิบแปดนะครับเรื่องที่สองนะครับ ขณะนี้นะครับในส่วนของผู้สมัครของเราของพรรคประชาชนนะครับได้มีการยื่นหนังสือต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับทั้งหมดรวมทั้งสิ้นนะครับสิบแปดเขตด้วยกันนะครับในเรื่องที่ขอให้มีการสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่นะครับก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่นเขตสามนะครับลำปางเขตสองสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งชลบุรีเขตหนึ่งมหาสารคามเขตหนึ่งนครราชสีมาเขตสิบสาม ชัยนาทเขตหนึ่งสมุทรปราการเขตหกตากตากเขตหนึ่งสระบุรีเขตหนึ่งนะครับและที่มีเพิ่มเติมนะครับอีกจำนวนแปดเขตด้วยกันนะครับที่เพิ่งได้ยื่นไปนะครับก็จะมีทางจังหวัดเชียงใหม่เขตหกนะครับเชียงรายเขตหกโคราชเขตสองนะครับและจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับยกจังหวัดนะครับหมายถึงทั้งห้าเขตด้วยกันนะครับดังนั้นขณะนี้สำนักงานคณะเอ่อขณะนี้นะครับพรรคประชาชนได้ยื่นไปที่กกต.แล้วทั้งหมดสิบแปดเขตด้วยกันทั่วประเทศนะครับและหลังจากนี้เข้าใจว่าทางผู้สมัครของเรานะครับกำลังได้มีการยื่นเพิ่มเติมอีกนะครับหลังจากนี้นอกเหนือจากทางสิบแปดเขตนี้ด้วยกันนะครับเรื่องที่สามนะครับขณะนี้นะครับในส่วนของพรรคประชาชนนะครับได้มีการเปิดเว็บไซต์นะครับโหวตหกเก้านะครับเพื่อรับเรื่องนะครับร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการแจ้งเบาะแสนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทุจริตในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรรวมถึงหลักฐานนะครับซึ่งขณะนี้นะครับเราก็ได้ทำงานร่วมกับของทางโหวตหกสองด้วยเช่นกันนะครับในการที่รับข้อมูลมานะครับแล้วเราก็ได้มีฟอร์มทีมกฎหมายมานะครับซึ่งก็มีอาจารย์ธีรัตน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะในส่วนของการพิจารณาในส่วนของการส่งยื่นเรื่องของคำร้องไปสู่ของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับซึ่งในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จะสามารถเห็นสถานะของตัวเองได้นะครับว่าส่งมาแล้วเนี่ยสถานะอยู่ที่ไหนอยู่ในระหว่างการดำเนินการหรือดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วอย่างไรนะครับก็ฝากเรียนต่อพี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศนะครับหากมีเบาะแสนะครับในการเรื่องร้องเรียนครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยนะครับหรือการ เรียกว่าซื้อเสียงนะครับหรือว่าทำให้การเลือกตั้งเนี่ยไม่เกิดความสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับก็สามารถที่จะ แจ้งผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปนะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่อยู่ในสื่อมวลชนขณะนี้ที่ให้การติดตามอยู่นะครับก็คือเรื่องของทางชลบุรีเขตหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมีคลิปนะครับของการซื้อเสียงนะครับที่ได้มาจากพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้มีการร้องเรียนไปแล้วนะครับก็คือที่ของจังหวัดอยุธยานะครับเขตสองนะครับส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะขอให้ทางอาจารย์ธีรัตน์นะครับมาลงรายละเอียดสำหรับเคสสองเคสนี้ในส่วนของจังหวัดชลบุรีและจังหวัดอยุธยาครับ
ขอบคุณมากครับท่านผอ.การเลือกตั้งนะฮะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมเองอยู่ในฐานะที่เป็นทีมกฎหมายของพรรคประชาชน ได้รับมอบหมายจากพรรคประชาชนเนี่ยให้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการเลือกตั้ง ว่าเป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ ซึ่งสองสามวันที่ผ่านมาหลังจากที่เรามีการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ตามที่ปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชนก็คือว่าเราพบว่ามีข้อเท็จจริงจำนวนมาก ที่ส่อแสดงให้เห็นว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้อาจจะมีกรณีที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมอยู่ไม่น้อยเลย เพราะงั้นเนี่ยในฐานะที่พรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคการเมืองซึ่งลงสู่สนามการเลือกตั้งเราก็มีความจำเป็นต้องตรวจสอบในเรื่องนี้คู่ขนานกันไปกับการทำหน้าที่ของกกต.ในกรณีเฉพาะซึ่งผมจะพูดกับท่านในวันนี้เนี่ยอย่างที่ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคได้แถลงเอาไว้ก็คือว่าผมจะพูดในกรณีของ จังหวัดชลบุรีเขตที่หนึ่งและกรณีของจังหวัดอยุธยาเขตที่สอง กรณีของจังหวัดชลบุรีเขตที่หนึ่งเนี่ยปรากฏเป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะถ้าจำไม่ผิดและกลายเป็นว่าเกิดเป็นประเด็นใหญ่โตนะซึ่งก็มีการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่นะฮะในเขตเลือกตั้งนะเขตที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรี ทีนี้เท่าที่ทราบก็คือว่า บ่ายวันนี้เนี่ยทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีมตินะให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรี รวบรวมข้อเท็จจริงเนี่ย ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ประมาณสองวันหลังจากนั้นก็ส่งข้อมูลนี้ไปให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะพิจารณาว่าจะใช้ดุลพินิจสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่โทษทีใช้ดุลพินิจสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่หรือไม่อย่างไร ตรงนี้เนี่ยนะฮะผมตั้งข้อสังเกตนะกับการใช้ดุลพินิจของกรรมการการเลือกตั้ง เรียนต่อท่านสื่อมวลชนผ่านไปยังประชาชนว่านะ จริงๆแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงที่ปรากฏในเขตหนึ่งจังหวัดชลบุรีมันมีความน่าสงสัยเนี่ยอยู่หลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไฟฟ้าดับในขณะที่มีการ นับคะแนนเสียงเลือกตั้งทั้งๆที่พัดลมเนี่ยยังเปิดนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าตัวผลคะแนนเนี่ยนะก็มีความไม่เท่ากันนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ ไอตัวหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่มี สายรัดนะฮะไม่มีสายรัดหีบซึ่งแสดงแสดงข้อพิรุธบางอย่างและสุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องการประกาศใบประกาศผลคะแนน แทนที่จะอยู่กับทาง หีบเลือกตั้งก็ไปถูกทิ้งในขยะ ข้อเท็จจริงตรงนี้ถ้าจะว่ากันในทางของการประเมินพยานหลักฐานเนี่ยก็คงจะบอกได้ว่ามันมีความชัดเจนอันมีเหตุ ที่เชื่อได้ว่าน่าจะมีการสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้ แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งท่านก็ใช้ดุลพินิจนะขอให้ทางกกตจังหวัดชลบุรีเนี่ยรวบรวมข้อเท็จจริงสองวันก่อนที่จะมีการสั่งว่าจะมีการสั่งให้นับคะแนนใหม่หรือไม่อย่างไรผมเรียนอย่างนี้ว่า ไม่ว่าอย่างไรก็คือว่าเนื่องจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีหรือเขตไหนเราต้องการให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ประชาชนตอนนี้ไปอยู่กันบริเวณแถว ที่เก็บหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาต้องการที่จะให้เจตนาของเขาในการกาบัตรเลือกตั้งว่าเลือกใครหรือไม่เลือกใครมันสะท้อนออกมาอย่างเป็นจริงไม่ใช่ว่ามีการเปลี่ยนหีบบัตรไม่ใช่เป็นการไปทำให้บัตรเสียนั่นโน่นนี่และตอนนี้ประชาชนรอมาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็ยังรออยู่ผู้สมัครของพรรคในเขต ที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรีก็ไปอยู่ที่นั่นนะกับประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาละเมื่อกกตสั่งมาอย่างนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าอย่างไรผมเองก็ต้อง ขอ ขออนุญาตนะประชาชนว่าเราขอบคุณในความกล้าหาญของท่านที่ช่วยกันรักษาให้การเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ ท่านอาจจะต้องอยู่ตรงบริเวณนั้นสักวันหรือสองวันถ้าท่านทำได้นะครับและผู้สมัครของเราก็จะไป ร่วมอยู่กับท่านตรงนั้นด้วยเพื่อสุดท้ายจะได้ดูว่า ในอีกสองวันถัดไปเนี่ยทางกรรมการการเลือกตั้งจะมีความเห็นเป็นประการใดว่าจะสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่หรือไม่แต่เราย้ำอีกนิดหนึ่งว่าข้อเท็จจริงที่มันปรากฏอยู่แล้วในขณะนี้แท้จริงแล้วมันน่าจะเป็นพยานหลักฐานเพียงพอที่สั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ได้แต่เนื่องจากกกตนะใช้ดุลพินิจอย่างนั้นอันนี้เราก็ว่าไปตามดุลพินิจของกกตแต่ตั้งข้อสังเกตให้ประชาชนรู้ว่าไม่ว่าจะอย่างไรหีบบัตรเลือกตั้งในเขตหนึ่งจังหวัดชลบุรีจะต้องไม่ถูกเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงไปหรือทำให้กลายไปเป็นสภาพอย่างอื่นประชาชนกับทางพรรคเราจะจับตาดูอย่างใกล้ชิดอันนี้เป็นกรณีจังหวัดชลบุรี ในกรณีของจังหวัดอยุธยา จังหวัดอยุธยาไม่ใช่เป็นเรื่องของการขอให้มีการนับคะแนนใหม่ แต่เป็นเรื่องที่มีการตรวจสอบพบว่าการเลือกตั้งในเขตที่สองของจังหวัดอยุธยาอาจจะมีประเด็นเรื่องการเลือกตั้งที่เกิดความไม่สุจริตเที่ยงธรรม ข้อเท็จจริงตรงนี้คืออะไรข้อเท็จจริงตรงนี้ก็คือว่า ทางพรรคเองนะได้ รับคลิปที่ประชาชนส่งมาเนี่ย ว่ามีผู้สมัครในเขตเลือกตั้งเขตที่สองจังหวัดอยุธยา ได้ พูดในลักษณะที่ ตรงไปตรงมาก็คือว่านะฮะ ซื้อเสียงเนี่ยนะฮะค่อนข้างชัดเจน ซึ่งข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยถ้าหากปรากฏเป็นความจริงเนี่ยนะครับมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการ ที่คณะกรรมการเลือกตั้งมีอำนาจที่จะไม่ประกาศผลการเลือกตั้งได้และสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้นอกจากนั้นก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่าระงับสิทธิ์ในการ ระงับสิทธิ์ในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งที่กระทำผิดกฎหมายได้นะฮะตรงนี้ผมขอให้ท่านสื่อมวลชนได้ติดตามจากคลิปนะฮะที่ทางประชาชนส่งมาให้เราว่ามีรายละเอียดหรือข้อเท็จจริงอย่างไรก่อนที่ผมจะพูดต่อไปขอเชิญทางทีมงานครับ
นี่ไอ้ไอ้ไอ้พระเดิม ลงเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีสิทธิ์จะลง มันก็อิจฉาเพราะมัน
อ๋อแล้วใครลงลงบัญชีคืออะไร
มันลงแบบว่าลงบัญชีเสร็จก็ไปเลือกตั้งเสร็จแล้วไปรับเงิน
อ๋อเหมือนจดรายชื่อไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อมัน
จดรายชื่อเสร็จแล้วก็ไปรับเงินที่
ใช่มันมันแชร์เขาแชร์ทั่วตอนนี้
อ๋อแล้ว
เขาบอกเพราะว่ามันมัน มันต้นต้นเรื่องคือ
อ๋อ ไม่ใช่หนูก็เห็นเหมือนกันว่าเพจมันลง
เออ
แล้วก็เลย ก็ก็รู้กันอยู่ว่า ต้องเป็นหัวคะแนนอยู่แล้ว
ไม่ใช่
เออก็หนูก็ว่า
แชร์กันให้ว่อนเลย
อืมหนูก็เห็นเหมือนกัน
ต้องหาต้นเหตุ
แล้วนี้ อันนี้ของ คือ
เอ่อพรรค มันจะมีเลือกสมาชิก แล้วก็พรรคแล้วก็ไม่เห็นด้วยไอ้ร่างรัฐธรรมนูญอ่ะแก้ไขรัฐธรรมนูญอ่ะ มันเดี๋ยวเข้าไปคูหาเราต้องรับสามใบ
สามใบ
สมาชิกใบหนึ่ง
สมาชิกเบอร์
แล้วก็พรรคพรรคใบหนึ่ง พรรคก็
เบอร์มี
เออ
สมาชิก
เออ
แล้วก็ พรรค แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นรัฐธรรมนูญ
เออว่าจะเห็นด้วยไหมให้จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเห็นด้วยไหม
อ๋อและอันนี้คือ เบอร์ ที่แจกมา
เออ มาดูแล้วก็
โอเค
คนคน ไปพรรค
อืมอันนี้ก็คือได้ไปหมดแล้วค่าหนูได้ไปแล้วใช่ไหม
เออ
เออหนูก็เลยโทรมาหาหนูอยู่หนูก็เลยแวะมาเอา
เออ เออ
โอเคจ้ะ
ถาม
นะจ้ะ
ก็ขออนุญาตแถลงต่อตรงนี้นะครับ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามคลิปตรงนี้จะเป็นหลักฐานที่ทางพรรคนะฮะจะดำเนินการยื่นไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้พิจารณาว่ามันเข้าข่ายกรณีที่ทำให้เกิดการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ เพื่อให้ทางคณะกรรมการเลือกตั้งได้พิจารณาว่าจะสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็มีการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสิทธิรับสมัครเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตสองจังหวัดอยุธยาที่มีส่วนร่วมกับการทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือเปล่า ก่อนที่ผมจะโยนเรื่องนี้ให้ทางทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคผมสรุปอย่างนี้นิดเดียวว่า ไม่เฉพาะแต่สองกรณีนี้เท่านั้นนะครับที่แสดงให้เห็นว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ถูกตั้งข้อสงสัยและมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยในหลายจังหวัดในหลายเขตเป็นไปอย่างไม่สุจริตเที่ยงธรรมไม่มีความโปร่งใสไม่มีความชัดเจนมีข้อน่าสังเกตหลายเรื่องหลายราวผมย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าทางพรรคแพ้การเลือกตั้งแล้วก็มาตีรวนหรืออะไรยังไงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทางพรรคถูกเปรียบเสมือนเป็นเด็กเสร็จแล้วก็ไม่ได้ขนมกินก็มาร้องแต่อย่างใดแต่หมายความว่าในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเราเลือกตั้งเพื่อให้ได้รัฐบาลที่มีความชอบธรรมในการบริหารประเทศ ถ้าหากว่าพรรคการเมืองไหนหรือผู้สมัครรายใดที่ต่อไปจะไปจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่ามาจากการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมรัฐบาลที่ได้ก็เป็นรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมในแง่ที่มาเพราะมาจากการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตที่ไม่เที่ยงธรรมอย่างนั้นเพราะงั้นตรงนี้จึงย้ำกับทุกท่านว่าไม่ว่าจะอย่างไรทางพรรคประชาชนเราจะทำงานคู่ขนานกันไปกับประชาชนในการตรวจสอบการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรม ไม่ใช่พรรคประชาชนแพ้ไม่ได้แต่พรรคประชาชนยอมไม่ได้ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างไม่สุจริตนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ที่จบไปนะครับก็เป็นเรื่องของการแถลงข่าวนะครับผมก็อยากจะขอเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับในส่วนของคลิปที่ต่างๆนะครับที่เราเคยได้มาและได้เคยมีการร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งไปแล้วนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับในการเลือกตั้งซ่อมเมื่อปีที่แล้วนะครับสองปีที่แล้วนะครับเราก็ได้มีการส่งเรื่องไปนะครับแต่เรื่องนี้ก็ยังเงียบอยู่ในชั้นของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับยังไม่ได้มีการวินิจฉัยมาอย่างไรนะครับซึ่ง คลิปทุกเราทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า เจตนาหรือว่ามีการทุจริตในการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงนะครับก็อยากจะเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่าขอให้ท่านเนี่ยปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความสุจริตนะครับแล้วก็โปร่งใสและเที่ยงธรรมจริงๆนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยท่านก็อาจจะโดนเอ่อเรียกว่าคดีอาญาในส่วนของหนึ่งห้าเจ็ดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่นะครับในการที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับส่วนในพื้นที่ของทางชลบุรีเขตหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเราก็มีทางผู้สมัครนะครับได้ลงไปช่วยในการสังเกตการณ์นะครับในหน้างานอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็มีทาง พี่วิโรจน์นะครับอยู่ที่นั่นนะครับก็ลงไปแล้วก็ไปสังเกตการอยู่นะครับตอนนี้ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะขอแถลงประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามได้เลยครับ
การคาดการณ์ในเบื้องต้นนะคะการนับคะแนนใหม่ในแต่ละเขตที่เรายื่นไปอะค่ะมีการประเมินไว้ไหมคะว่าอาจจะส่งผลถึงการเปลี่ยนผลว่าแพ้ชนะอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ครับเราไม่ได้คำนึงนะครับส่วนในเรื่องของการแพ้ชนะนะครับจะแพ้เราก็ยอมรับในความพ่ายแพ้นะครับแต่เรารับถ้าหากว่าผลออกมาแล้วมันโกงเนี่ยเรารับไม่ได้นะครับเรารับไม่ได้ดังนั้นเจตนาของเราเนี่ยเราต้องการให้พิสูจน์ให้เห็นนะครับไม่ใช่แค่ทางพรรคอย่างเดียวนะครับพี่น้องประชาชนก็ยังมีคำถามอยู่ในใจว่าไอ้ผลที่มันประกาศออกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ตามที่เขาได้ให้ความคะแนนต่อกับในส่วนของพรรคของเรานะครับดังนั้นยืนยันนะครับว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับเราไม่ได้กังวลนะครับในเรื่องว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ
นอกนอกเหนือจากเป็นคลิปนี้ครับยังมีหลักฐานอีกจังหวัดอื่นๆ มากกว่านี้ไหมครับ ที่มีการร้องเรียนเข้ามาและให้ช่วยดำเนินการในการตรวจสอบ
เอ่อณตอนนี้นะครับในส่วนของคลิปนะครับแล้วก็ในการเรื่องของการแจ้งเบาะแสทุจริตนะครับมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับขณะนี้ที่เราได้รับเรื่องมาทั้งหมดนะครับมีพันกว่าเรื่องนะครับที่เห็นอยู่ในระบบที่เมื่อกี้เราขึ้นเนี่ยนะครับเป็นการคัดกรองในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับซึ่งขณะนี้คณะทำงานของทางอาจารย์ธีระเนี่ยนะครับกำลังคัดกรองอยู่นะครับซึ่งถ้าหากพี่น้องสื่อมวลชนติดตามหลังจากนี้ในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะเห็นว่ายอดมันขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นในส่วนของคลิปหรือว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมันจะทยอยเพิ่มเข้ามานะครับแต่การเลือกตั้งครั้งนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็ยังมีในส่วนที่ทางผู้สมัครของเราได้ร้องไปแล้วนะครับก็มีอยู่นะครับอย่างเช่นที่ของพิษณุโลกในการเลือกตั้งครั้งนี้เขตหนึ่งก็มีเช่นกันก่อนวันเลือกตั้งซะด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งทางสื่อมวลชนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับว่ามีคลิปในการทุจริตการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ
มีคำถามอีกไหมครับ
โอเคครับถ้างั้นประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แต่ถามนอกรอบ
ถามนอกรอบ
ค่าสิ ค่าสินเลย ที่จ่ายเงินนะคะค่าสิน
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้คือเรื่องนี้ยังอยู่ในสำนวนนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าผมตอบไปว่าเป็นค่าสินอะไรเนี่ยมันอาจจะถูกตั้งข้อหาเรื่องหมิ่นประมาทในคดีได้นะ เอาเป็นว่าใจเย็นนิดหนึ่งนะเรามีหลักฐานตรงนี้แล้วแต่จะเป็นภาคไหนเดี๋ยวรอดูว่าเมื่อเรื่องไปปรากฏที่กกตแล้วนะฮะกกตก็จะเองว่ามันเป็นเรื่องร้องเรียน